สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง เจ็ดสี่สี่เจ็ด Take to Travel นะครับ หลังจากเราถ่ายรูปถ่ายอะไรเสร็จ ถ่ายวิวเสร็จตรงนี้ก็ จะไปทำบุญกันที่วัดศรีโพธิ์ชัยนะครับ หมู่บ้านแสงพานี่แหละครับ ข้างหน้าเรานี่แหละครับ ขับไปอีกนิดเดียวครับ ประมาณสัก ห้าร้อยเมตรก็ถึงแล้วครับ ตามกันไปเลยครับ ไปทำบุญกัน บ้านแสงพานี่เป็น เอ่อ บ้านที่ นักท่องเที่ยวต้องมานะครับ ต้องมาทำบุญที่วัดศรีโพธิ์ชัยนี่นะครับ เป็นวัดที่เก่าแก่มากนะครับ หลายร้อยหลายร้อยปีนะครับ วัดศรีโพธิ์ชัยนี่ครับ เป็นวัดใน ตำนานเหมือนกันนะครับเนี่ยคนก็ต้องมาวัดนี้นะครับ ถ้ามานาแห้วนี่ใครไม่ได้มาวัดนี้ก็ถือว่ามาไม่ถึงนาแห้วนะครับ นี่ครับ เราเลี้ยวเข้าไปเลยครับ โบสถ์เขาก็จะเหมือนกับที่ประเทศลาวที่ผมไปทำบุญมานะกับคลิปคลิปก่อนนะครับ ลักษณะคล้ายๆกันครับ แต่ว่าตรงนี้เขาจะ ของไทยก็จะบูรณะให้มันอยู่ในสภาพที่ ที่สวยงามอยู่นะครับ ทิวเขาก็สวยนะครับ ตั้งที่ location ได้ดีมากเลยครับ ตรงนี้ครับ หอระฆังข้างหน้าครับ ดูดิ อย่างสวยเลย หอระฆังสวยงามมากเลยครับ ไป เราจอดรถลงไปถ่ายรูปกัน ถ่ายบรรยากาศให้ดูก่อนที่จะ ตอนนี้เราก็ จอดรถแล้วเราก็จะ มาถ่ายรูป ถ่ายบรรยากาศ บริเวณวัดให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปบนศาลา ถ่ายจากบนศาลาลงมาข้างล่างให้ดูนะครับ ศาลาก็ไม่มีใครอยู่นะครับ เนื่องจากว่า ไปอยู่ตรงที่รอเทียนพรรษานะครับ วันนี้เป็นวันเข้าพรรษานะครับ ก็มีชาวบ้าน และคนที่มาทำบุญก็ไปหล่อเทียนพรรษากันนะครับ ถ่ายรูปจากบนศาลาลงไปข้างล่างนะครับ ข้างหน้าเราก็เป็นโบสถ์ที่ โบสถ์ดินนะครับ โบสถ์ดินที่เก่าแก่นะครับ นี่เป็นร้อยปีเหมือนกันนะโบสถ์หลังนี้ครับ นี่ครับ สวยงามแล้วเดี๋ยวเราค่อยเดินไปดูเนาะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูกัน โบสถ์ นะโบสถ์หลังนั้นนะสวยนะครับนะ เหมือนของประเทศลาวเลยครับ คนก็มาเยอะอยู่นะครับวันนี้ทยอยมานะครับใครมาทำบุญเสร็จก็เดินทางไปต่อ เพราะว่า อำเภอนาแห้วมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะเหมือนกันนะครับ เที่ยว ตามธรรมชาติก็เยอะนะครับ ขึ้นภูเขาเดินป่าก็มีนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดู ตรงโบสถ์ดินโบสถ์ดินเก่าแก่ตรงนั้นนะครับ หอระฆังสวยงามเนาะ อ๋อ ลายตาหรือเปล่าครับซูมไปซูมมาเนาะ ดู โบสถ์ โบสถ์ไม้นะครับเนี่ย โบสถ์เก่าแก่อายุเป็นร้อยปีครับ พาไปดูเจดีย์ครับ ตรงนี้ก็คือ เจดีย์นะครับ ทำมัน ก่อสร้างมา มานานเหมือนกันนะครับนี่ อายุก็พอสมควรนะครับ ต้องไปอ่านประวัติเนาะ เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูก่อนแล้วค่อยไปไหว้ พระด้านในกันครับ ก็จะมี พระพุทธรูปองค์เล็กๆอยู่ข้างในเนาะแต่ไม่ผมไม่รู้ว่าเป็น เป็นพระอะไรนะครับเนาะ ตรงข้างหน้าเราก็จะตรงมุมก็จะเป็นระฆังมีระฆังให้ตีนะครับ เดี๋ยวลองตีระฆังกันดูเนาะ เสียงดังกังวานเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปที่ โบสถ์ ไม้หลังนั้นนะครับ เราเดิน ไปดูไปถ่ายข้างในเดี๋ยวไปไหว้พระตรงโบสถ์กัน บรรยากาศสวยงามนะครับวัดนี้ ผมก็เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันครับ ดู ทิวทัศน์สวยครับ ถ่ายให้ดูรอบๆเนาะ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดมีโอกาสมาก็ อย่าลืมนะครับมาอำเภอนาแห้วก็มาวัดนี่ละวัดศรีโพธิ์ชัยนี่ครับ บ้านแสงพาตำบลแสงพานี่ครับ อำเภอนาแห้วนะครับ ไม่ไกลจากอำเภอเท่าไหร่นะครับน่าจะประมาณสิบกิโล
ต้นลูกสละโอ้สามลูก
ตัวนี้ก็ต้นสาระลูกสาระแล้วลูกเบ้อเร่อเลย มีดอกด้วย บ่งบอกถึง ความเก่าแก่ของวัดเนาะ ตรง ข้างหน้าเรานี่ก็จะเป็น หลักพิไตร พระไตรปิฎกเนาะตรงนี้นี่หลักหลัก พระไตรปิฎก เออผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ไปเดินเข้าไปบน อุโบสถ เราก็ต้องมา ฝั่งนู้นก็เป็นหล่อเทียนพรรษานะครับวันนี้ก็มีญาติโยมมาทำบุญ ชาวบ้านก็มาช่วยกันหล่อเทียนนะครับมาต้มเทียนให้ นักท่องเที่ยว เราใส่ตู้บริจาค แล้วเข้าไปข้างในกันครับ ตรงนี้นะครับนี่สร้างเมื่อพศสองศูนย์เก้าสองสองศูนย์เก้าศูนย์ครับเสร็จเมื่อสอง
ก่อนอื่นก็ต้อง ใส่ตู้บริจาคก่อนครับ
หนึ่งหนึ่งสามนี่โหนานมากเลย นานนะครับเนี่ย ภายในโบสถ์ก็จะเป็นโบสถ์ไม้นะครับในเรื่องหลังคาดูหลังคาก็เหมือนกับ เป็นโบสถ์สมัยเก่าจริงๆครับ นี่ครับ สวยงามครับเดี๋ยว ตอนนี้เราก็จะมาหล่อเทียนกันเนาะ เราก็ไปทำบุญก่อนแล้วก็ค่อยมาหล่อเทียน ตอนนี้เราก็มาดู การ หล่อเทียนพรรษากันครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องไปทำบุญก่อนเนาะ ไปทำบุญ แล้วก็มาหล่อเทียนกันครับ เขาก็เอาเทียนมาต้มนะครับ ช่วยๆกันชาวบ้านเข้ามาช่วยกันดีครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นอะไร เดี๋ยวผมจะ หล่อเทียนครับ ชาวบ้านเขาก็มาช่วยต้มนะครับให้นักท่องเที่ยว คนที่มาทำบุญได้ ได้หล่อเทียนกันครับ เป็นครั้งแรกเหมือนกันครับที่ได้หล่อเทียนแบบนี้ครับ แล้วก็น้ำเทียนนะครับที่ต้มร้อนๆมาเทนี่ครับเทลงไปในกระบอกไม้ไผ่นะครับ ก็เป็นอีก แบบหนึ่งนะครับที่เคยทำ ตรงนี้ก็คือ คน แก่ก็มาเจาะมา แกะสลักเนาะมาตอกลายไม้แกะสลักไม้เนาะ เพื่อจะเอาไป ซ่อมแซม อุโบสถเนาะส่วนที่มันเป็นชำรุดเนาะ ชาวบ้านก็มาช่วยกันดี หาดูยากเหมือนกันนะครับจะดูได้ก็ทางภาคเหนืออะไรอย่างนี้ครับ อีสานบ้านเรานี่ น้อยนะที่จะมีแบบนี้ครับ ถ้าไปทางเหนือมีแน่ครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย